เฮ้ยพี่ฝันตัวร้อนอะ
จริงเหรอพี่ฝัน
เฮ้ย พี่ฝัน
พี่ฝัน
พี่ฝัน พี่ฝัน พี่ฝัน พี่ฝัน
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
เติมหน้าซะหน่อย คิ้วยังอ่อนไปขอเติมคิ้วอีกนิดนึงละกัน เอ้า ทำไมดินสอเขียนคิ้วหักง่ายจังเลยอ่ะเพิ่งซื้อมาใหม่นะเนี่ย ต้องไปหาอะไรมาเหลาด้วย ใช้มีดคัตเตอร์นี่ละกัน โอ๊ย โอ๊ย ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้นะเรา โอ๊ย
ระวังมีระวัง
โอ๊ยตายแล้วอะ
มาอีกรอบหนึ่ง
1 2 3
ไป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  โอ๊ย อีกแล้วอ่ะ มีพี่เคสหิวจังเลยอ่ะเย็นนี้กินอะไรดีอ่ะ
กินหมูกระทะดีไหมคะ หนูไม่ได้กินมานานแล้วอยากกิน
ก็ดีเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราไปชวนพี่ฝันทำหมูกระทะกันไหม
โอเคค่ะ พี่ฝันคะ
ค่ะ
หนูกับพี่เคสอยากกินหมูกระทะค่ะพี่ฝันทำหมูกระทะให้กินได้ไหมคะ
ได้สิพี่ฝันก็อยากกินอยู่พอดีเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝันออกไปซื้อหมูแป๊บนึงนะ
ค่ะ
จะได้กินแล้ว
โอ้โห หมูชิ้นใหญ่สดมากเลยอ่ะ วันนี้นะฉันจะโชว์ฝีมือหมักหมูให้อร่อยที่สุดเลย <laughs> ก่อนอื่นก็ต้องหั่นหมูก่อนนะ โอ้ยแสบอะไรเนี่ยอ๋อ ตอนที่โดนมีดบาดแน่ๆเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยแสบแสบ
เมื่อไหร่พี่ฝันจะมาเนี่ยหนูหิวแล้ว
ใช่
มาแล้วจ้าเด็กๆหมูหมักสูตรพิเศษของพี่ฝันอร่อยแน่ๆ แล้วก็ลงมือกินกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ลงเลยพี่ โอ้ หอมไหม
หอมค่ะ
ฝันหมักเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้ว
หอมมากเลยอ่ะ
หอมมากเลยค่ะฝีมือใครฝีมือใครนี่พี่ฝันเชฟมาเอง
พี่ฝันหนูกินแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งบียังไม่สุกเลย
โอเคค่ะ
รอให้สุกอีกนิดนึงก่อนนะคะ
หอมมากเลย
จริงด้วย
หอม
โอ้ร้อน
อร่อยไหมอร่อยมากเลย
อร่อยมากๆเลย เฮ้ยเสื้อตัวนี้สวยจังเลย เอฟดีไหมนะ ขอเข้าไปดูหน่อยสิ โอ๊ยโอ๊ยปวดท้องไม่ไหวแล้ว โอ๊ย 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 หุ้ย มาอีกแล้ว โอ๊ย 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 เป็นอะไรเนี่ย หลายรอบแล้วนะเนี่ยโอ๊ย โอ้ยทำไมรู้สึกหนาวจังเลยเนี่ย โอ้ย ทำไมมันขั้นเนื้อขั้นตัวไปหมดเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยปวด กระดูกหมดเลยอ่ะโอ้ย
พี่ฝัน พี่ฝันคะ พี่ฝันเป็นอะไรหรือเปล่าคะ หนูได้ยินเสียงพี่ฝันอ้วกเลย พี่ฝัน
พี่ฝัน งั้นเราเข้าไปเลยกันดีกว่า
ไปไปไป
ฝัน ฝันเป็นอะไรเนี่ย
พี่ฝัน
ฝัน พี่ฝัน พี่ฝันเป็นอะไรเนี่ย
พี่ฝัน
พี่ฝัน
หนาว ปวดตัว
อุ้ยพี่ฝันตัวร้อนอะ
จริงเหรอ พี่ฝัน
เฮ้ย พี่ฝัน
พี่ฝัน
พี่ฝัน พี่ฝัน
พี่ฝัน พี่ฝัน พี่ฝัน
เมื่อกี้ก็เป็นคลิปเตือนภัยจากพวกเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ช่วงนี้นะคะก็มีโรคระบาดใช่ไหมเป็นเชื้อ Streptococcus suis ใช่ไหมที่มาจากหมูใช่ไหมคะ เวลาเราจะนำหมูมารับประทานเนี่ยเราต้องทานให้ทำไมคะ
สุกค่ะ
ให้สุกแล้วก็ถ้าเกิดใครมีบาดแผลเหมือนพี่ฝันในเรื่อง
ต้องใส่ถุงมือในการทำอาหารหรืองดการสัมผัสหมูโดยตรง
ใช่ค่ะพี่ฝันหรืออาจจะให้คนอื่นทำแทนเรา
ใช่
ใช
เลย
่
เพราะว่าถ้าเชื้อนี้นะคะเข้าไปสู่ในกระแสเลือดของมนุษย์เนี่ยจะทำให้มนุษย์เราเนี่ยเกิดโรคใช่ไหมชื่อโรคว่าอะไรคะ
ค่ะ ใช่ ไข้หูดับค่ะ
ใช่และอาจจะเป็นอันตรายถึงเสียชีวิตเลย
ซีอยู่
ใช่
นะ
ตอนนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมทานหมูให้สุกๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะไปแล้วค่ะ